สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับ Excel ในรอบนี้เราจะมาทำเวิร์กช็อปกันในเรื่องของการทำการสุ่ม หรือการ random ในตัวของ Excel เองนะคะ ซึ่งในการสุ่มเนี่ยในตัวอย่างนะคะก็คือเราจะสุ่มหาจังหวัดที่เราจะต้องการไปท่องเที่ยว เช่น สุ่มได้จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ข้อมูลก็จะแสดงตามเซลล์ที่เราแสดงให้ดูแบบนี้นะคะ และถ้าเรากด F9 เองเนี่ย ก็จะทำการสุ่มจังหวัดใหม่ให้เราไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำตามวิธีการ random ดูนะคะ โดย นะเราจะเริ่มสุ่มที่ แถวและก็ค่อยสุ่มที่คอลัมน์นะคะตามลำดับนะคะ โดยการสุ่มแถวนี้ให้เราคลิกไปที่เซลล์ D3 นะคะ จากนั้นพิมพ์เท่ากับ นะคะพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ พิมพ์ RN RAN นะคะ จากนั้นดับเบิลคลิกที่ฟังก์ชัน name ที่ชื่อว่า randbetween นะคะ พอดับเบิลคลิกขึ้นมาได้นะคะ จากนั้นให้เราพิมพ์เลข1นะคะ และตามด้วยคอมมานะคะ เลข1หมายถึงอะไร เลข1ก็คือการ ran จำนวนแถวตั้งแต่แถวแรกก็คือแถวที่1จนถึงแถวสุดท้ายก็คือพิมพ์ 14 ก็คือแถวสุดท้ายของ จังหวัดที่เรานำมาทำการสุ่มนั่นเองนะคะ พอพิมพ์ได้ก็กด enter เสร็จแล้ว ลองกด F9 ดูค่ะ กด F9 ที่คีย์บอร์ดเห็นไหมคะว่าตอนนี้การตัวเลขแถวก็จะเปลี่ยน random ไปเรื่อยๆนะคะตามการกดของเรา โอเค ต่อมามาดูการสุ่มคอลัมน์กันบ้างนะคะ ให้ทุกท่านคลิกที่เซลล์ D4 ค่ะ จากนั้นพิมพ์เท่ากับ ran นะคะ ran ขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลือกที่ฟังก์ชัน name ran between จากนั้นดับเบิลคลิกค่ะ ค่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นการ ran แบบคอลัมน์ ก็คือเราจะเริ่ม ran จากคอลัมน์ที่1นะคะ และสุดท้ายก็คือคอลัมน์ที่ 4 นั่นเองค่ะ มีอยู่ 4 คอลัมน์ พอเราพิมพ์ คอลัมน์เสร็จแล้วก็ทำการ enter ค่ะ กด enter 1 ครั้งนะคะ โอเค และลองกด F9 ดูนะคะ สังเกตว่าทั้งแถวและคอลัมน์ตอนนี้เมื่อมีการกด F9 เพื่อ refresh มันก็จะทำการ ran ใหม่ทุกครั้ง ซึ่งจากตัวนี้นะคะ เรากลับมาดูที่การสุ่มเซลล์นะคะ คลิกที่เซลล์ D5 ค่ะ พอคลิกที่เซลล์ D5 เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพิมพ์เท่ากับ นะเท่ากับแล้วเจอ index นะคะ ที่ฟังก์ชัน name ที่ชื่อว่า index ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปคลิกที่จังหวัดแรกนะคะ จังหวัดแรกก็คือนครราชสีมานะคะ แล้วคลุมข้อมูลจังหวัดทั้งหมดนะคะ ก็คือ Ctrl Shift แล้วก็ลูกศรไปทางขวา 1 ครั้ง แล้วก็ลูก Ctrl Shift ลูกศรลง 1 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นการคลุมแบบเร็วๆ จากนั้นพิมพ์คอมมาค่ะ พอพิมพ์คอมมาเสร็จแล้วให้เมาส์ไปคลิกที่เซลล์ D3 และพิมพ์คอมมา D3 ก็คือตัวเลขแถวนั่นเองนะคะที่สุ่มได้นะคะคอมมานะคะและคลิกเมาส์ไปที่คอลัมน์หรือเซลล์ D4 ก็คือการสุ่มคอลัมน์นั่นเองนะคะโอเค เมื่อเราได้สูตรตามนี้เสร็จแล้วนะคะ index แล้วก็คุมข้อมูลทั้งหมดตามด้วยการสุ่มแถวและสุ่มคอลัมน์จากนั้นกด enter ค่ะ สิ่งที่ปรากฏก็คือเราจะได้ชื่อของจังหวัดนะคะ ขึ้นมาแสดงที่เซลล์ D5 จากนั้นกด F9 เพื่อตรวจคำตอบค่ะว่าทุกครั้งที่เรามีการกด F9 ที่คีย์บอร์ดนะคะ ตัวเลขทั้งแถวและคอลัมน์จะสุ่มไปเรื่อยๆ และจะได้ผลลัพธ์เป็นชื่อจังหวัดแบบนี้นะคะเกิดขึ้น นี่ก็เป็นการทำแบบง่ายๆ เดี๋ยวตัวหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือเราลองคลิกไปที่ E3 นะคะเซลล์ E3 และคลิกคำว่าพิมพ์คำว่า ROM นะคะ จากนั้นเจอ Formula Text ให้ดับเบิลคลิกที่ฟังก์ชัน Formula Text และเอาเมาส์ไปจิ้มที่เซลล์ D3 นั่นเองค่ะ จากนั้นกด Enter วิธีการนี้ก็คือเป็นการแสดง formula ของการสุ่มแถวนั่นเองนะคะ ต่อมาเราอยากรู้ว่า formula ของการสุ่มคอลัมน์มีอะไรนะคะ เราก็เท่ากับ แล้วก็พิมพ์คำว่า form พอเจอ formula text ที่ formula text นะคะ ก็ให้ดับเบิลคลิกที่ฟังก์ชัน name ของ formula text เลยค่ะ เอาเมาส์ไปคลิกที่เซลล์ D4 นะคะ จากนั้นกด enter ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแสดง formula ของการสุ่มคอลัมน์นะคะ ต่อมาเรามาดู formula ของการสุ่มเซลล์นะคะ ก็เหมือนกันเท่ากับ form จากนั้นที่ formula text ก็ดับเบิลคลิกมันขึ้นมานะคะ เอาเมาส์ไปจิ้มที่เซลล์ D4 แล้วก็ enter ลงไปค่ะ โทษทีนะคะ เซลล์ D5 นะคะ โอเค จากนั้นในตัวอย่างเนี่ยสังเกตไหมคะว่าเขาก็จะนำเอาชื่อจังหวัดนี้มาโชว์อีกอยู่ในอีกบล็อกหนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็ทำตามเลยค่ะ ก็เท่ากับใช่ไหมคะ เหมือนกันกับเซลล์ D5 นั่นเอง เท่ากับ index นะคะคำสั่ง index เท่ากับ index พอเจอ index นะคะ เราก็ทำการดับเบิลคลิกที่ฟังก์ชัน name จากนั้นก็ไปคลิกเลือกช่วงข้อมูลที่เราต้องการที่จะสุ่มนะคะ แล้วก็คอมมาไปสุ่มตามแถว แล้วก็ไปคลิกที่ D3 สุ่มตามคอลัมน์ด้วยก็คือ D4 จากนั้นก็ enter ค่ะ ผลลัพธ์ก็จะเอามาแสดงเป็นจังหวัดนั่นเองนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวจังหวัดไหนกดหนึ่งครั้งมันก็จะ random ให้เราสุดท้ายนะคะ ในตัวอย่างนะคะเขาหลังจากที่เรากด F9 เองเนี่ยจะเห็นว่าเซลล์นะคะที่อยู่ในชุดข้อมูลของเราเนี่ยมันจะไปไฮไลท์ result ด้วย หรือว่าผลลัพธ์ของจังหวัดด้วย วิธีการก็คือเราจะใช้ ตัวที่ชื่อว่า condition formatting มาช่วยนะคะ โดยการเริ่มต้นก็คือเราต้องคุมชุดข้อมูลทั้งหมดนั่นเองนะคะ พอคุมชุดข้อมูลเสร็จ เราก็ไปมองที่แท็บเมนูข้างบนของ Excel นะคะ ชื่อว่า Home ที่เมนู Home นะคะ มองหาไอคอนที่ชื่อว่า condition formatting จากนั้นคลิก 1 ครั้งนะคะ เลือก New Rule ขึ้นมา คลิก New Rule นะคะ เราจะเขียนฟังก์ชันเองนะคะ คลิก New Rule 1 ครั้ง และมองไปล่างสุดนะคะ ใน Dialog Box ชื่อว่า Use a Formula นะคะอันนี้เราเลือกล่างสุดคลิก 1 ครั้งค่ะ เราจะเขียน Formula เองนะคะ โดยที่แท็บช่อง Formula นะคะ โดยที่แท็บช่อง Formula เนี่ยให้เรามาไปคลิกที่แท็บช่อง Formula จากนั้นเราจะใส่เงื่อนไขให้มันนะคะว่าเท่ากับนะคะ พิมพ์เท่ากับนะคะ จากนั้นกดไปที่คลิกไปที่เซลล์ C4 ก็คือข้อมูลเริ่มต้นเลยนะคะ เซลล์ C4 นะคะ เราไม่ string นะคะ เพราะว่าเราจะให้มัน random เซลล์ C4 เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปทำการเช็คว่าเซลล์ C4 เท่ากับก็คือพิมพ์เท่ากับนะคะ และไปคลิกที่เซลล์ D5 นะคะ เซลล์ D5 เป็น result เพราะฉะนั้นเราสามารถ string เพื่อที่จะเติมเซลล์ได้นะคะ โอเค อันนี้คือ condition ที่เราเขียนในการตรวจเช็คว่ามันจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ ซึ่งโดยถ้าในเงื่อนไขนี้เราเช็คว่านครราชสีมาเท่ากับกาฬสินธุ์หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าใช่นะคะ ก็ให้ไปทำการนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ตัว format นะคะ เสร็จแล้วคลิกเลือกสีที่เราต้องการให้เซลล์ที่มันไฮไลท์แสดงนะคะ พอคลิกโอเคปุ๊บสังเกตไหมคะว่า ตอนนี้กาฬสินธุ์เท่ากับกาฬสินธุ์นะคะเห็นไหมนครราชสีมามันก็มาทำการไฮไลท์ที่นครราชสีมาให้ โอเคนะคะจากนั้นเราก็กด F9 เพื่อตรวจคำตอบไปเรื่อยๆนะคะ ทุกครั้งที่เรากด F9 เนี่ยฟังก์ชันนี้มันก็จะทำการ refresh นะคะ สุ่มมาให้เราใหม่นะคะไปเที่ยวจังหวัดไหนดีกด F9 หนึ่งครั้งโอเคไปกระบี่อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะคะในการใช้ตัว Random เพื่อเอามาประยุกต์ใช้กับงานของเรา ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการใช้งาน Excel นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ